สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารับฟังเรื่องราวของพระเครื่องของหลวงปู่ม่น วัดเนินตามาก จังหวัดชลบุรี มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นยิ่งนัก และมีประสบการณ์ที่ทำให้เด็กหนุ่มคนหนึ่ง รอดตายอย่างปาฏิหาริย์และอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ เวลาประมาณตีสอง ทางกู้ภัยได้ทราบเหตุว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งได้ไปชนกับเสาไฟฟ้า ริมถนนสุขประยูร ขาเข้าอำเภอพนัสนิคม ตรงช่วงโค้งท้ายเซิร์ด หมู่ที่สาม ตำบลมาบโป่ง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี เมื่อกู้ภัยได้ไปถึงที่เกิดเหตุ ก็ได้เห็นสภาพของรถเก๋งขาดครึ่งเป็นสองท่อน และเครื่องยนต์ได้หลุดกระเด็นออกจากตัวรถ และเมื่อได้สอบถามกับคนที่ขับรถ เด็กหนุ่มคนนี้ก็ได้บอกว่ากำลังจะกลับไปที่บ้านที่อำเภอพนัสนิคม แต่เมื่อถึงที่เกิดเหตุ จู่ๆรถที่ที่เขาขับมาก็เกิดเสียหลักไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้า แต่ด้วยบุญบารมีของเขา ตัวเขานั้นกลับไม่เป็นอะไรเลย แล้วเด็กหนุ่มคนนี้ก็ได้โชว์พระนาคปกใบมะขาม ซึ่งได้เลี่ยมทองไว้ให้กับทางนักข่าวได้ดู และได้กล่าวว่าสงสัยจะเป็นพระองค์นี้ที่พ่อของเขาได้ให้เขาไว้เพื่อคุ้มครอง และทางกู้ภัยก็ได้กล่าวกับเด็กหนุ่มว่าจะพาไปที่โรงพยาบาล เด็กหนุ่มคนนี้กลับตอบกลับไปว่ายังไม่ไปให้ส่งเขากลับไปที่บ้านก่อน เพราะเนื้อตัวเขาสกปรกมอมแมมไปหมด และเดี๋ยวเขาจะไปที่โรงพยาบาลเอง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก เพราะถ้าเราดูจากสภาพรถแล้ว ขาดเป็นสิ่งเสี่ยง อีกทั้งเครื่องยนต์กระเด็นออกมาถึงขนาดนั้น คนขับไม่น่ารอด แต่ก็เป็นเรื่องที่ปาฏิหาริย์เป็นอย่างมากที่เด็กหนุ่มคนนี้ ซึ่งมาคนเดียวกลับไม่เป็นอะไรเลย ครับ นี่ก็เป็นเรื่องอิทธิฤทธิ์ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้น และมีความศักดิ์สิทธิ์ และความเมตตาของหลวงปู่ม่น วัดเนินตามาก จังหวัดชลบุรีกันนะครับ ต่อไปเราจะมาดูพระเครื่อง ซึ่งเด็กหนุ่มคนนี้ได้แขวนขึ้นคอบูชาเอาไว้นะครับ เป็นพระนาคปกใบมะขามนะครับ ครับตามรูปเลยครับ สภาพนี่คือสวยนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ และเด็กหนุ่มที่ประสบการณ์รอดตายครั้งนี้ก็บูชาด้วยเนื้อเงินด้วยนะครับ นะครับ สังเกตด้านหลังนะครับ จะมีคำว่าหลวงปู่ม่นนะครับ และมียันอุนะฮะ แล้วก็ยันสามจะมียันอักขระว่าอุอะมะนะครับ แล้วก็เมตตานะครับ เหรียญนี้ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ และสังเกตการต่อโค้ดนะครับ จะต่อตรง เอ่อ ใต้ยันใบพัดนะครับ เป็นยันคำว่ามะนะครับ ครับ เจอที่ไหนนี่เก็บได้เลยครับ บารมีสูงมากครับ เหรียญนี้นะครับ ครับ ก่อนจากกันในวันนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามนะครับ และกดที่กระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวดีๆกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ